ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพอกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไว้ในใจนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ มาให้มานานะครับ นี่ครับ มาตั้งแต่แสงแรกจนว่าแสงสุดท้ายนะครับ นี่ครับ เมื่อยก็ต้องอดทนนะครับ เพราะว่า ลงมือเองทุกขั้นตอนนะครับ มื้อนี้ชิวๆนะครับ มื้อนี้ผู้เดียวนะครับยำนาต่อไปนะครับ รถไถนาเดินตามคือเก่านะครับ พี่น้อง นี่ครับ มื้อเช้าก็ต้องไปฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นนะครับ หมักสาลีนะครับหมักสาลีหวานนะครับ ฉีดพ่นหนอนนะครับ สายๆก็ออกมานี่คือเก่านะครับ พี่น้อง นี่ครับ มาตั้งแต่แสงแรกจนแสงสุดท้ายนะครับ เมื่อยแน่ก็เมื่อยแน่ก็มีความสุขนะครับ เพราะว่า ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ นี่ครับเพราะว่าสิคัดสรรพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ หรือว่ายำนานะครับ เขาสิได้ภูมิใจนะครับอย่างหน่อยเขาได้เฮ็ดเอง วางแผนเองทุกอย่างนะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ มื้อนี้ก็ ยำนาต่อไปนะครับ มื้ออื่นน่าจะได้หว่านนะครับ โอ้เฮ็ดยากเติบอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ต้องย่างตามก้นรถไถนะครับ รถไถนาย่างตามนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ครับ ยามแรงๆนะครับมื้อนี้กับวันที่ ที่แปดแล้วครับ มื้อกับวันที่เก้านะครับ โอ้เมื่อยเติบอยู่นะครับนี่ครับ ยำ ยังมาแล้วนะครับยังอีกรอบนึงนะครับ ยำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าที่นา มันบ่พอกันนะครับ ต้องปรับให้มันเสมอกันนะครับ เขาค่อยเชี่ยวหญ้าอยู่นะครับ พันธุ์ข้าวที่ใส่กะ หอมนาคานะครับ หอมนาคานะครับ เขาสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เฮ็ดเองอย่างทุกขั้นตอนนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับ เพื่อสิให้ผมมีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ยาวต่อนะครับ ทำนาต่อนะครับ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ